สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหนูจันทร์หินแสงใส อสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ดีดีเด่น ระดับชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้เรามาทำการชุดทดสอบนะคะ ตรวจสารปนเปื้อนจากสารสเตียรอยด์นะคะ ในยาในยาสมุนไพรไทยนะคะ วิธีทำค่ะ แล้วก็เอาหลอดนี่นะคะ หลอดใส่ตัวอย่างยาสมุนไพรเนี่ยค่ะ ตักหลอดตักยาในสมุนไพรใส่หลอดถึงขีดสีน้ำเงินนี่แหละค่ะ ถึงขีดสีน้ำเงิน แล้วก็เอายาละลายสเตียรอยด์นะคะ เทลงถึงหยอดลงถึงขีดสีแดงนะคะ ปิดฝาเขย่า ปิดฝาเขย่า ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ วินาที รอตกตะกอนค่ะ หลังจากตกตะกอนเสร็จแล้ว เราก็แกะชุดทดสอบนะคะ ชุดทดสอบในนี้ก็จะมีชุดตรวจสารสเตียรอยด์แล้วก็เปิดดูดยาในตัวนี้นะคะ ลงในช่องตรวจสี่หยด รอแปลผลนะคะ ถ้าพบสารสเตียรอยด์ก็จะขึ้นขีด ซี สีแดงนี่แหละค่ะ ชุดนี้มีประโยชน์ว่าสามารถทำให้คนในชุมชนเห็นได้อย่างชัดจริงว่าเราสามารถตรวจได้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นที่ไม่ปลอดภัย ชาวบ้านถึงได้เห็นความสำคัญว่าไม่ควรทานอย่างยิ่ง แล้วก็สิ่งไหนในยาตัวนี้ถ้าไม่ปลอดภัย ผู้ประชาชนก็จะหยุดรับประทานนะคะ แล้วก็แนะนำให้ชาวบ้านเลิกรับประทานยาตัวนี้นะคะ ที่มีส่วนผสมสเตียรอยด์